ออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าพี่น้องมาลุ้นกันว่าเที่ยวนี้มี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 น้ำสามไม่น่าจะมีน้ำสามเอาแล้วครับล่องน้ำสีแดงพรลวงพ่อเพียรวันนี้จะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่เพราะว่าเมื่อวานก็สามารถผ่านเข้ารอบแบบมีปาฏิหาริย์เอาเลยครับเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ธรรมดานั่นคือทีมงานแก้วฟ้ามีไซกองเชียร์อยู่ใสกองเชียร์อยู่ใสฟ้าหม้อไปใส่ข้อละแบบข้อละแบบแก้วฟ้ามีไซภายแรงแซงมาภายแรงแซงมาพี่น้องบุกและดีเอาในไหนเนาะเที่ยวนี้พ่อพ่อหลวงพ่อเพียรหลวงพ่อเพียรว่าจะได้สีไส้คาถาจะได้ในเมื่อตอนนี้ไม่ออกมาบุงและดีเพิ่นเสียแก้วฟ้ามีไส้และเด้อพี่น้อง
เสียแก่ฟ้ามีใสแล้วพี่น้องเอามาดูกันสิว่าในนามของพรลวงพ่อเพียรลองน้ำแดงเจอใครไม่เจอเจอทีมงานแก้วฟ้ามีชัยแก้วฟ้ามีชัยถึงแม้ว่าวันนี้วันนี้สีสะดุดมาจากเด็กจากหน่อยแต่มือนี้ก็เอาจริงซะแล้วหลังจากที่ลอดสะพานมานี่ทีมเรือไหนสีน้ำสีตามตอนนี้ทีมงานของพ่อเพียรก็ถือว่าถือว่ากำลังไล่จีบีขึ้นมาทีมงานของแก้วฟ้ามีชัยก็ใส่มาเต็มที่ใส่มาเต็มที่ยักยังกดแล้วกดแล้วกดอีกกดแล้ว
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นจังซี่กระตามากกระตามากหลวงพ่อเพียรปิ่นแน่นอนกระตามากหลวงพ่อว่าปิ่นแน่นอนเพราะว่าอย่างทีมงานแก้วฟ้ามีใส่ใส่มัดแห้งอีหลีตีแห้งแซงมาแล้วตีแห้งแซงมาแล้วเรือกาบเรือเสื้อเขียวๆเรือกาบเรือเสื้อเขียวได้ว่าแก้วฟ้ามีใส่แพ้แรงแซงหนีแล้วแพ้แรงแซงแล้วผ่านครึ่งผ่านครึ่งสนามดูสิว่าทีมงานพรพ่อเพียรสิแซงได้หรือบ่ได
เอาแล้วครับได้ไม่ได้สบายอกสบายใจนั่นก็คือแก้วฟ้ามีชัยเสื้อสีเขียวเจ้ามากล้าฝั่งขนุนบอกว่าหนีมาลูกเดียวหนีลูกเดียวหนีลูกเดียวพอหรือว่าเพียรบอกว่าไล่ตะปบไล่สันไล่แทรกไล่แลกกันมาเข้าเกียร์สี่ปีเกียร์ห้าเข้าเกียร์หกกระดกเกียร์เจ็ดเกียร์เจ็ดลูกจากคูบ้าสิบเอ็ดอัดเทอร์โบสิบสองเป้าปักหัวตัวเท่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเริ่มผายเบียดผายแทรกนั่นก็คือพรหลวงพ่อเพียรแก้วฟ้ามีชัยฉีกหนีแล้ว
้ เอาละครับดูสิว่าบอลหรือเพียนเริ่มจะกดแล้วไว้เริ่มจะกดแล้วไว้ระยะสุดท้ายไปทุนระยะสุดท้ายไปทุนมีทุนอะไรใส่ให้หมดไปแน่ไม่นอนดูสิว่าดูสิว่าพ่อเพียรพ่อเพียรว่ายังไงพ่อเพียรจะแซงได้ไหมจะแซงได้ไหมจะแซงได้ไหมเมื่อตอนนี้มีชัยมีชัยพ่อเพียร
มีชัย
พ่อเพียร
มีชัย
พ่อเพียร
มีชัย
พ่อเพียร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 
มีชัย มีชัย ร้อยเชัย
เข้าเส้นชัย
เช่น ชัย
รอคณะกรรมการตัดสินครับพี่น้อง
โอ้ยกองเชียร์มันตบมือแปะๆขนาด <laughs>